ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
Shiba มาแน่และอาจจะทำ moon อีกครั้งเนื่องจาก Shiba นะครับก็มีเจ้ามือหรือระดับวาฬเนี่ยเข้ามาซื้อประมาณ เก้าจุดสาม พันล้านบาท หรือราวๆประมาณ หก ล้านล้าน Shiba ถ้าข้อมูลนี้มาแสดงว่า Shiba อาจจะมีจุดเปลี่ยนของแนวต้านเลยก็ได้เดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปนี้ด้วยกันนะครับ มูลไปด้วยกันกับช่องคอยมูล วันนี้เราจะมาหาข้อสรุปนะครับซึ่งข่าวนี้เราทำไปวันเสาร์แล้ว ข่าวเรื่องของการเผาเหรียญ Shiba นะครับแล้วก็วาฬเนี่ยเข้ามาซื้อ Shiba แต่เราไม่ได้ทำเป็นประเด็นแยกนะครับเราก็ ลองไปติดตามข่าวเก่าดูนะครับน่าจะไม่กี่คลิปนั่นแหละลองไปหาดูนะ เพราะว่าในคลิปนั้นก็จะให้ความสำคัญนะครับว่าสี่ประเด็นหลักๆเนี่ยจะทำให้ Shiba เนี่ย เติบโตในช่วงเดือนตุลานะครับและเป็นเหรียญหนึ่งที่น่าลงทุนถ้าตลาดเป็นสีแดงนะครับในตลาดของคริปโตเคอเรนซี Shiba จะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะครับทั้งราคาทั้งข้อมูล ฉะนั้นข้อมูลเนี่ยเขาให้การสรุปนะครับว่ามีคนซื้อ Shiba เนี่ยจะเป็นเจ้ามือประมาณ เก้าจุดสาม พันล้านบาทหรือถ้าเกิดเทียบเป็นเหรียญของ Shiba ประมาณ หก ล้านล้าน Shiba เลยทีเดียว ข้อมูลนี้นะครับมาจาก International Business Times เขารายงานว่าเจ้ามือเนี่ยมีการซื้อขายโทเค็นนะครับโดยเฉพาะซื้อเหรียญ SHIBA INU ประมาณ หก ล้านล้านเหรียญและทำการซื้อเพิ่มอีก สองจุดเจ็ดหก แสนล้านเหรียญในวันนี้นะครับส่วนเจ้ามือรายอื่นเนี่ยก็มีความสนใจในเหรียญมีมอย่างมากเช่นกันนะครับเนื่องจากว่า Shiba เนี่ยมีการเติบโตและคนรู้จักมากขึ้นผ่าน Coinbase นั่นเอง Coinbase Pro นะครับได้ทำการเปิดให้ list เหรียญ Shiba ฉะนั้นเจ้ามือเริ่มรู้จักเหรียญ Shiba มากขึ้น และการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ส่งผลต่อราคาหรือไม่นะครับ ลองตอบกันมา ผมอยากให้ทุกคนนะครับช่วยลองตอบกันมาว่าราคา Shiba ตั้งแต่ประมาณเดือนสิงเอาแค่เดือนสิงหา แล้วมาเดือน อ่ากันยาตุลา ลองดูการไต่ระดับราคาและ ตอนล่วงลงระดับราคาของมัน เมื่อก่อนมันขึ้นอย่างนี้เลย Shiba นะพุ่งอย่างนี้เลยนะครับวันเดียวนะประมาณวันที่สองค่อย ลงมาอย่างนี้ค่อยๆไล่ลง นะครับค่อยๆไล่แดงลงมานะ พอพุ่งพุ่งมาเส้นเดียวเลยนะครับ เดือนสิงหาคม ลองดูเลย ลองดูในกราฟนะครับ พอมาเดือนกันยายน เดือนตุลาคมนะครับ พอเวลามันพุ่งอ่ะ วาฬเข้ามาซื้อ พุ่งเราก็ขึ้นเป็นแบบขั้นบันไดตลอดเลยนะครับ ขั้นบันไดเราโคบลง เราก็ขึ้นตลอดเลยนะ ผมสังเกตแล้วตั้งแต่เดือนสิงอ่าเดือนกันยายนนะครับ แล้วก็คาดเดาราคาของ Shiba ยากมากๆ เพราะผมก็กลัวนะว่าถ้าผมไม่ได้ซื้อนะครับในราคาที่ถูกที่สุดเนี่ย ผมไม่รู้ว่าวาฬเนี่ยกำลังเล่น Shiba ในราคาไหน เพราะมันมีข่าวนะครับ Shiba ตั้งแต่ตอนช่วงต้นเดือนกันยายนละว่าวาฬมีการซื้อนะครับเข้ามาหนึ่งครั้ง และในเดือนตุลาคมมีการซื้อนะครับเข้ามาสองครั้งในวันศุกร์กับในวันอาทิตย์นี้นะครับมีการซื้อเพิ่ม ฉะนั้นราคามันก็จะมีการไต่ระดับ ราคามีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างแน่นอน ท่านผู้ชมคิดว่ามีการเปลี่ยนแปลงไหมนะครับ เปลี่ยนแปลงกดหนึ่งนะครับ ไม่เปลี่ยนแปลงกดสองนั้น Shiba มีแนวโน้มเลยนะว่าเปลี่ยนแปลงตลอดนะครับ และเดายากมากๆ ถ้าเกิดใครจะเล่นนะครับ ในราคาสูงสุดในรอบของมันในระยะสั้นเนี่ยเดายากนะครับ พอมันราคาขึ้นไปสักสองสี่ ผมพูดเป็นตัวเลขสำหรับแฟนคลับ Shiba นะครับ ในกระดาน Bitazza นะ เอาสองสี่นะครับสองสี่เนี่ยเดาไม่ได้นะครับ เนื่องจากเดือนที่แล้วในต้นเดือนเนี่ยโอ้พอเวลามันขึ้นนะ มันลงเลยทันทีนะครับ ประมาณสองวันนะครับ ขึ้นมาประมาณสองเจ็ดแล้วก็ไล่ลงถึงสองสี่นะครับ อยู่กันสองสี่อ่ะสักสองสามวัน เอ้าขึ้นไปสองห้าสองหกอีกที เราก็ลงมาอีกที โอ้โห ราคามีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากเลย ลองดูนะครับ ลองดูกราฟดู ผมพูดคร่าวๆอาจจะไม่ได้ตรงร้อยเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์แต่จะให้เห็นการเปลี่ยนแปลงโดยองค์รวมของมัน โอเคนะครับ ก็เรามาดูข้อมูลตรงนี้ดีกว่านะครับ เราเอามาจาก Twitter นะครับ ในสยามบล็อกเชนด้วยนะครับ ก็ได้เอาภาพอันนี้มาเป็นภาพใน Twitter นะครับ เขาก็เขียนว่า one state eth นะครับ เป็นชื่อของเขานะ เป็นชื่อ ไอ ดี ของเขานะครับ เขาก็มีการโพสต์จำนวนของวาฬที่เข้ามาเล่นใน Shiba ทั้งหมด เขาได้ให้รายละเอียดว่าวันพฤหัสเนี่ยมีวาฬเข้ามาซื้อ Shiba ประมาณ หก ล้านล้านเหรียญในวันพฤหัสที่ผ่านมา ราคาประมาณ สี่สิบสามล้านแปดแสนสามหมื่นแปดพันเก้าร้อยสิบหก ดอลลาร์ เจ้ามือคริปโตรายหนึ่งนะครับ ไม่ได้ระบุว่ากระเป๋าตัวนี้เป็นของใครนะครับ แต่ได้ทำการซื้อมีมตัวนี้เพิ่ม สาม ครั้งที่ราคา หนึ่งจุดหนึ่งหก แสนล้านเหรียญ และก็ หนึ่งจุดห้าเก้า แสนล้านเหรียญ และ หนึ่งพัน ล้านเหรียญนะครับ ฉะนั้นเจ้ามือโดยทั่วไปนะครับ ก็มีการซื้อ Shiba เพิ่มในวันเสาร์อีกนะครับ ยอดรวมประมาณ สอง จุดเจ็ดหก แสนล้าน หรือเพิ่มประมาณ หก ล้านล้าน Shiba ในวันพฤหัส โดยมีบุคคลเดียวกันนะครับ คือมีการซื้อเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ จากประมาณวันเสาร์เนี่ยมีการซื้อโดยรวมนะประมาณ สองจุดเจ็ดหก ล้านนะครับ และมีการเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆจนเต็มอัตราที่ หก ล้านล้าน Shiba เลยทีเดียวนะครับ ก็โดยรวมเนี่ยน่าจะเป็นอย่างนั้น แต่ว่ามีการแบ่งนะในการจัดไม้ซื้อเป็นสามกองนะครับ เพื่อไม่ทำให้ราคามันดีดขึ้นไปทีเดียวนะครับ ก็เป็นวิธีของวาฬในการเล่น เพื่อจะทำให้ราคาเนี่ยมัน ล่อเม่านะครับ ในการซื้อในการขายนั่นแหละในราคาที่สูง ฉะนั้นใครเล่น Shiba นะครับ มาเล่นตอนปลายแล้วต้องระวังนะครับ ว่าราคามันอาจจะร่วงได้นะครับ ไม่รู้ว่าวาฬเนี่ยจะคิดอะไรนะ มีการซื้อถึงสามครั้งด้วยกันนะครับ เราก็คิดว่าการซื้อเนี่ยน่าจะทำให้ราคาของ Shiba มีการเปลี่ยนแปลงมากพอสมควรเลย โอเคครับ เรามาดูข้อมูลต่อไปนะครับ ว่าการซื้อของ Shiba ในวันพฤหัสนะครับทำให้ราคาเหรียญมีการเพิ่มขึ้นถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นโมเมนตัมอยู่ประมาณ สี่จุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากการซื้อในวันนี้เช่นกันนะครับ อย่างไรเจ้ามือนะครับที่ทำการครอบครอง กระเป๋าที่เป็นของ Shiba INU อยู่เนี่ย ตอนนี้ไม่มีเหรียญ Shiba INU อยู่เลยนะครับ แสดงว่ามีการซื้อขายระยะสั้นนั่นเอง โดยขณะนี้นะครับ ราคา Shiba ที่อยู่นะ ราคาประมาณ ศูนย์ จุดศูนย์ห้า ตัวนะครับ แปดศูนย์สาม ดอลลาร์ เราดูเอาละกันนะครับว่าความนิยมของ Shiba มันมีมากน้อยขนาดไหนนะครับ อย่างแพลตฟอร์ม eToro นะครับ ก็มีการ list เหรียญ Shiba มานะครับ แล้วก็ Dogecoin ด้วยนะครับ รวมถึงมีแพลตฟอร์มในเดือนกรกฎาคมก็มีการ list เหรียญ Shiba ขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็น Coinbase Pro WebBlue นะครับ Binance และ Coinbase ที่เป็นจุดเปลี่ยนทำให้ราคาของ Shiba Inu มีการเปลี่ยนแปลงนั่นเอง รวมถึงในอนาคตนะครับ Shiba อาจจะมีการ list บน เว็บเทรดของ Robinhood อันเนี้ยน่ากลัวนะ ว่า Robinhood เนี่ยไม่รู้ว่าจะทำราคาเสียหรือเปล่านะครับ เพราะว่า Robinhood เนี่ยนะครับทำ Dogecoin ราคาเสียมาแล้วนะครับ น่าตกใจเหมือนกันที่มีคนนะครับบอกว่า เอ้ย ประมาณ สองแสน คนอ่ะ บอกแล้วว่า Shiba Inu เนี่ยจะมีการ list เหรียญ บนเว็บเทรดหรือกระดานแลกเปลี่ยนของ Robinhood นั่นเอง ฉะนั้นน่ากลัว ผมพูดตรงนี้นะว่าน่ากลัว ใครคิดว่าน่ากลัวบ้างกดสามนะครับ ใครคิดว่าไม่น่ากลัวกดสี่ ลองให้คำตอบกันมาดูนะครับ แต่ส่วนตัวผมเป็นกังวลนะ เมื่อ ขึ้นไปบนแพลตฟอร์มของ Robinhood มันใหญ่ในอเมริกานะครับแล้วก็มันก็มีคดีความอยู่นะรวมถึงมีการปั่น หุ้นมีมแล้วก็ Dogecoin ด้วยนะครับถ้าเกิด Shiba ขึ้นไปใน Robinhood เนี่ย มันน่ากังวลหรือเปล่านะครับเราก็ต้องว่ากันอีกทีนะเพราะว่ามันยังไม่ได้ทำการ list เหรียญแต่มันเป็นไปได้ค่อนข้างมากเลยว่า Robinhood จะมีการ list เหรียญ Shiba เกิดขึ้นและมันจะมีการเปลี่ยนแปลงของราคา Shiba ครั้งใหญ่ Shiba มีการเผาแล้วนะ หนึ่งประเด็นนะครับ และ เมื่อมีการเผานะครับและมีการ list เหรียญ ขึ้นไปบนของ Robinhood ราคานะครับ ต้องมีสักครั้งเนี่ยบูมแน่นอนเลยนะครับมีการเปลี่ยนแปลงราคาครั้งใหญ่เลย ท่านผู้ชมคิดว่ายังไง สามารถ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้ นะครับ กดสามกดสี่ โอเค ผมให้ภาพรวมของ Shiba INU ทั้งหมดนะครับในวันนี้ก็สิ่งที่น่ากังวลด้วยกันนะครับคือวาฬเข้ามาเล่นและก็มีการซื้อเพิ่มเป็นขั้นบันไดนะครับแล้วก็เทขายลงครั้งเดียวเพราะว่าใน wallet เนี่ยไม่มีนะครับเหรียญ Shiba อยู่เลยแปลว่าเขาต้องการเข้ามาเล่นในระยะสั้น แต่ระยะสั้นเนี่ยทำให้เมาเนี่ยเก็งกำไรจนเป็นขั้นบันไดเลยนะครับโดยทั่วไปเนี่ย อ่ะ แล้วก็มีอีกเรื่องที่น่ากังวลคือ Robinhood จะเข้ามา list บน ให้ Shiba เนี่ย list บนกระดานเทรดของตัวเองน่ากลัวมากๆนะครับ ใครคิดว่าไม่น่ากลัวก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ส่วนตัวผมน่ากลัวมากเพราะว่าทำกับ Dogecoin มาแล้วนะ ก็คิดว่า Robinhood ก็เป็นตัวหนึ่งนะครับที่ทำให้ Dogecoin ราคาเหลือหกหรือเจ็ดบาทตอนนี้ ลอง ทักกันเข้ามานะครับฝากท่านผู้ชมในการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับเรามีทั้งหมดสี่ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube ไลน์กลุ่ม โดยเฉพาะไลน์กลุ่มเรา มีกลุ่มชื่อว่า Cryptocurrency Community นะครับทักเข้ามาได้เลยเพราะในกลุ่มนี้มันจะช่วยท่านในการลงทุน ลองเข้าไปคุยกับเพื่อนๆดู แล้วจะมีความรู้ความเข้าใจในการลงทุนมากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็ขอบคุณทุกท่านมากที่ ได้ช่วยเหลือกันนะครับแล้วก็ ช่วยทำให้ช่องของเราเติบโตไปด้วยกันนะครับเรามีกลุ่มแยกนะที่เป็นกลุ่ม Shiba INU นะครับแนะนำว่าให้ทักเข้ามาในเพจ แล้วผมจะส่งลิงก์ให้นะครับเป็นลิงก์ของกลุ่ม Shiba INU เนี่ยแหละ ก็สามารถเข้าไปได้นะครับเนื่องจากว่าในกลุ่มนี้ก็จะช่วยท่านในการทำความเข้าใจเหรียญ Shiba INU มากขึ้นนะครับเพราะว่าผมก็ได้คอนเทนต์มาจากคนที่อยู่ในกลุ่มบ้างแหละนะครับเพราะว่า Shiba เนี่ย เอ่อมันต้องคนชอบคนรักจริงๆนะใครอยากจะรวยเร็วนะครับรวยเร็วๆก็ต้องเล่นเหรียญนี้นะครับเพราะว่าอีกหน่อยเนี่ยมันจะเล่นยากขึ้นมากๆแล้ว สำหรับวันนี้ผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันนะครับผมก็ฝากท่านผู้ชม ที่ จะติดตามด้วยกันนะครับเราก็หวังว่า Shiba Inu จะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุน ก็จะ moon ไปด้วยกัน กับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
อยากจะซื้อเครื่องขุดบิตคอยน์ต้องร้าน Infinite Miner เท่านั้น ร้าน Infinite Miner มีบริการครบทุกวงจร ทั้งซื้อ ทั้งขาย ทั้งซ่อม ทั้งวางระบบไฟ ทั้งวางระบบเหมือง ใครอยากจะได้เครื่องขุดบิตคอยน์ เครื่องขุดคริปโตชั้นนำ สามารถติดต่อเบอร์โทรศัพท์ บนหน้าจอนี้ รวมถึงทัก inbox ที่เพจ Infinite Miner ได้ หรือว่าจะคลิกที่ใต้โพสต์นี้ไว้ก็ได้ สินค้าพร้อมส่งนะครับ ส่งจริงมีเครดิตนะครับ ถ้าเกิดใครสั่งช้าก็จะรอไปหลายเดือนเลย เพราะต้องสั่งจากประเทศจีนเข้ามา ใครอยากจะขุดคริปโตเคอเรนซีตอนนี้ต้องมีอย่างน้อยหนึ่งเครื่องที่บ้าน เพราะตอนนี้ราคาเหรียญยิ่ง นับวันยิ่งแพงขึ้นและมีจำนวนจำกัดมากขึ้น หากเริ่มช้าไปกว่านี้ก็จะทำให้ท่านเสียโอกาสในการสะสมเหรียญคริปโตเคอเรนซีนี้ก็เป็นไปได้